By.
ดีเจอ้อมค่ะ เกี่ยวกันไหมไม่รู้แต่รู้แต่ว่าวันนี้เขาไหว้ราหูกันใช่ไหมกวง
ถูกครับ
เกี่ยวหรือเปล่าล่ะ เกี่ยวไหมไม่เชื่อเรื่องดวงนะแต่ไหว้อ่ะเกี่ยวไหมล่ะ
อืม อืม
น่าสนใจไหม
ใช่ครับ
โอ้ยไม่เชื่อเป็นคนไม่เชื่อเรื่องดวงเป็นคนไม่เชื่อเรื่องศาสนาเป็นคนไม่อะไรเลย
อืม
แต่ไหว้ทุกที่เลยนะแล้ววันนี้ตื่นมาเตรียมของก่อนใครเลยบางทีอ่ะสวัสดีคุณฟังนะคะสวัสดีวันอังคารสำหรับชาว EFM ที่ฟังเราอยู่ทาง 94 EFM ช่วงเวลานี้ค่ะ 3 โมงกับอีก 34 นาทีคุณอยู่กับอ้อมเริ่มต้นกับคู่ควร Instinct นะคะต่อกันที่ยังไงก็ได้ไปไปไหนอะ อยากไปไหนก็ไปนะสุดท้ายคนเราอยากไปไหนเราก็จะได้ไปนะคะไม่ต้องไปห่วงคนอื่นนะแล้วก็ต่อกันที่เธอคือกาแฟในตอนเช้าจิบก่อนได้ไหมอยากหลับตาตอนนี้หลับอยู่แล้วก็ต่อกันที่เกี่ยวกันใหม่นะคะ ก็มาถึงก็พูดเรื่องราหูกันก่อนเลยแหละเพราะว่า วันนี้เนี่ยในไลน์แชทของตัวเอง เรียกได้ว่ามีคนพูดถึงเรื่องการไหว้ราหูอะ
ครับ
ว่า อยากไหว้ไหมเดี๋ยวสั่งของส่งไปให้เพราะรู้ว่านี่จะไม่ได้อะไรแบบนี้ถูกป่ะ
อือฮึ
พร้อมบทสวดคาถาด้วยนะพี่กวงคุณผู้ฟังอะ
ครับ
ถามจริงๆตอบมาเหอะเราไม่รู้จักกันอะ วันนี้มีกี่คนที่ไหว้ราหูใครไหว้ราหูบอกด้วยใครไม่ไหว้ก็บอกมาอยากรู้ว่าไหว้หรือไม่ไหว้
ครับ
ถูกป่ะเพราะว่าคนหลายคนก็ไหว้นะ
ครับ ใช่ใช่
เอ้าคือเขาก็บอกว่ามันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงก็ไหว้ไหมล่ะเพราะวันนี้จะเป็นวันที่ราหูจะย้ายออกจาก เขาเรียกอะไรจากราศีหนึ่งลัคนาหนึ่งใช่ไหมลัคนาราศีหรือดาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปเสวยกับดาวถัดไปเพราะฉะนั้นต้องมีวิธีรับส่งอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ก็มีความหลากหลายทางชุดความเชื่อนะคะถามคุณผู้ฟังว่าคุณไหว้หรือไม่ไหว้นะคะเพราะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไหว้แน่นอนคุณจะต้องเตรียมของไหว้ถูกไหม
ใช่ครับ
ของไหว้เนี่ยเวลาไหว้ราหูเขาก็บอกว่าให้ไหว้สีดำใช่ไหมหรือมีอนุโลมเป็นม่วงม่วงเข้มป่ะพี่กวง
ฮะ ใช่ม่วงเข้มใช่
ม่วงเข้มแต่ก็เน้นดำก่อน
เน้นดำไว้ก่อนครับ
เน้นดำก่อนแล้วตามมาด้วยม่วงเข้มซึ่งในการไหว้เนี่ย เขาก็มี คาถา
ใช่ครับ
นั่นก็เรื่องหนึ่งหรือมีเวลาอีกเรื่องหนึ่งอีกนะเวลาก็ต้องมีด้วยนะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีทั้งคาถามีทั้งเวลาแล้วต้องเตรียมของอีกนะ ถูกไหมล่ะ
ใช่ครับ
ถ้าถามว่าคุณไหว้หรือไม่ไหว้คุณผู้ฟังคุณเป็นคนที่ไหว้หรือไม่ไหว้ 1 ทุ่มวันนี้ค่ะ วัดอะไรวะ ที่เชียงใหม่ด้วยนะมีไหว้พระราหูเหมือนกันมีคนระบุมาเลยว่าเป็น1
อ๋อ
ทุ่มแสดงว่าเวลาของคนแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันถูกไหม
ถูกครับ
มีคุณผู้ฟังคนอื่นไหว้อีกหรือเปล่าอยากรู้ไม่ไหว้ก็ไม่แปลกไหว้ก็ไม่ใช่เรื่องขำนี่ใช่ไหมพี่กวง
ถูก
หมอช้างเขาบอกให้ไหว้ สองทุ่ม 12 นาทีหันหน้าไปทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จบตั้งแต่ คำว่าหันหน้าละ ทางไหนก่อนตะวันตกเฉียงเหนืออ่ะเวลาเรากางแขนไปทางไหนถูกไหมทางไหนคือตะวันตกเฉียงเหนือ
เดี๋ยวนี้เขามีแอป
ก็ต้องไปหากันให้ถูกก็ต้องตีความภาษาให้ถูกด้วยนะว่ามันทิศไหนนะมะ
ใช่ใช่ใช่ ถูกถูก
แล้วของไหว้คือสีดำหรือม่วงของหมอช้างเนี่ยเขาบอกว่า8 ถึง 12 อย่างมีทั้งของคาวมีทั้งของหวานมีทั้งเครื่องดื่มก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปว่าอะไรอย่างไรใช่ไหม ขั้นตอนเขาก็มีหลากหลายหมายถึงว่ามีคาถาเยอะแยะมากมายเลยนะอันนี้ก็คือของหมอช้างในขณะที่ ล็อบบี้ที่บ้านอ้อมอ่ะ
ครับ
คุณอ้อมไหว้ไหมคะ สามทุ่ม 15นะคะ บอกเลยนะ สามทุ่ม 15ในขณะที่รุ่นน้องอ้อมบอกว่า พี่ถ้าจะไหว้เนี่ย 10:39
ทำไมเช้าจัง
ก็ไม่รู้เหมือนกันบอกว่ามีแบบ 10:39ด้วยอ่ะคือแบบเราก็ไม่รู้ว่าตกลงอ่ะเขาเข้าเขาออกกี่โมงเนี่ยก็อ่ะใช่ไหมปรากฏว่าเนี่ยมาหากันนะ ราหูย้ายกี่โมงพร้อมเช็คสีเสื้อมงคล นี่ก็ใส่สีดำไปเลยอ่ะ เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยราหูย้ายใช่ไหม
ครับ
จากราศีหนึ่งไปราศีหนึ่งเราพูดถูกจริงพี่ขวงคุณผู้ฟัง
อือฮึ
อันนี้ เขาบอกว่าผู้ที่เกิดในราศีที่ราหูย้ายเข้าเนี่ย
ครับ
จะได้รับผลกระทบด้านลบ
ครับ
เขาจึงไหว้เพื่อแก้เคล็ด
อ่า
ใช่ไหม ช่วงเวลาที่ย้ายราศีนอกจากจะไหว้ขอโชคลาภดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วบางคนจะนิยมใส่เสื้อผ้าที่แบบเกี่ยวข้องกับพระราหูอีกด้วย โอ้โห สีอะไรวะเนี่ยแล้วก็ใส่สีดำไปไว้ก่อนเลยพี่กวง
ใช่เพราะราหูก็สีดำป่ะครับ
ไม่รู้อะ
นี่เสื้อสีมงคล
เสื้อสีมงคลเป็นสีอะไร
อย่างไรก็ตามเสื้อสีมงคลข้างล่างเนี่ย
เดี๋ยวนะ หมอช้างนะ
นี่
เขาบอกว่า
ถ้าราศีเมษ
เดี๋ยว
อืม
ราหูเนี่ยย้ายค่อนข้างเช้า
อือฮึใช่ราหูจะ
ย้ายตอนเช้าแต่หลายท่านไปเรียนไปทำงานอาจไม่สะดวก
ถูกต้องครับ อืม
สามารถใช้ฤกษ์ไหว้กลางคืนได้คือสองทุ่ม
อ๋อ
12 นาทีเนื่องจาก สองทุ่ม 12 นาทีเนี่ยตรงกับเลขกำลังของพระราหู
อ๋อ
ก็คือ8กับ12
อือฮึ
เอาแล้ว 10:39ฉันตรงกับอะไรวะ
อาจารย์คฑาบอก6:22นะจ๊ะ
อาจารย์คาถา 6:22อาจารย์คาถาคือ
ครับ
6 โมงเย็นหรือเช้า
6 โมงเช้าครับ
อาจารย์คาถา 6 โมงเช้าก็นี่หมอช้างเขาก็บอกไงว่า เขาย้ายเช้า
ใช่ย้ายเช้า
ย้ายเช้าก็อาจารย์คาถาก็เลยไหว้เช้าแต่คนส่วนใหญ่ไหว้เช้าไม่ทันไง
ย้ายเช้า ใช่ครับ
ก็ให้ไหว้กลางคืนแทนเอาเลขกำลังแล้ว 10:39นั่นคืออะไรวะ
อาจารย์ไหนเพราะว่าหลายอาจารย์จริงๆมีหลายตำราหลายตำรา
คือมีเยอะพี่กวงลองหามาอีกดิ อ่ะแล้วสีที่เหมาะนะเขาบอกว่า เสื้อสีเนี่ยเขาบอกว่าเหตุที่เกี่ยวข้องกับพระราหูราหูอมจันทร์จึงเป็นสีดำหรือสีเข้มได้แก่เทาควันบุหรี่น้ำตาลไหม้ทองสำริดสีดำไม่ได้ใช่ไหมวันนี้
ครับ
อ้อมก็เทาถูกไหมพี่กวง
ครับ
ทีล่ำใส่สีดำแน่นะเมื่อเช้าเพราะมีความรู้สึกเตรียมอะไรไม่ทันใส่สีดำเดินแล้วกันวะ
อือฮึ อืม
ถูกไหมล่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเสื้อสีมงคลไหว้ราหูย้ายสำหรับที่ราหูย้ายออก
ครับ
นิยมใส่ขาวหรือสีอ่อนอ่ะ
อืมอันนี้พอสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษหรือและตุลด้วยนะเออ
ก็คือย้ายออกให้ใส่ขาวก็ต้องกลับไปเปลี่ยนอีกค่ะเด้
ครับ อะตอนไหว้ก็ได้มั้งหรือเปล่า
ต้องกลับไปเปลี่ยนปะ
ใช่
ต้องกลับไปเปลี่ยนอย่างเงี้ยเหรอเขาให้ใส่สีอ่อนเนาะ
อืม ใช่
ส่วนที่รับราหูย้ายเข้า
ครับ
ให้ใส่สีอะไรอ่ะ
สีดำม่วง
อุ้ยไม่ต้องเข้าเราแล้วใส่ดำมันเนี่ย
หรือสีเข้ม
ใส่แล้วทำไงดีอะ
เพื่อของผมย้ายออกด้วย
ของอ้อมย้ายออกเหมือนกันน่ะแล้วทำไงดีอะแล้วไปเผลอใส่สีดำเดี๋ยวย้ายเข้ามาซ้ำอีกเหรอ
เราเขียนได้ไหมแล้วแปะไว้ว่าเสื้อนี้สีขาว
เสื้อนี่จิตใจขาวนะอะไรอย่างงี้ได้ไหมเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าของเราเป็นย้ายออกอะ
อือฮึ
แล้วเราใส่เสื้อย้ายเข้าอะเกิดเขาเข้าตามเสื้อ
อืม
ตายเลยอีกอะ
เราจริงจัง
โอ้ตายแล้ว นึกออกป่ะเกิดเขาแบ่งแยกเข้าตามเสื้อ
ครับ อืม
วันนี้ใส่เสื้อดำอะ ไม่ดุบเข้ามาเหรอพี่กวง โอ้ยแต่สำหรับบางคนอันนี้ก็ความเชื่อคุณฟังบางคนบอกว่าราหูเข้าสำหรับบางคนน่ะเป็นราหูเข้าแล้วดีและดีไปอีกไม่รู้กี่ปี
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็มีหลายแบบนะคะคุณผู้ฟัง
ถูกครับถูกครับ
ทั้งหมดทั้งสิ้นอาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อหรืออะไรเงี้ยความสบายใจคนไทยอะเนาะ
ใช่
พิธีเยอะ
ใช่
มีทุกพิธีเจ้าลัทธิมากๆเลยอะเราเนี่ยเจ้าลัทธิกันทั้งนั้นน่ะคนนั้นไหวนี่คนนี้ไหวนั่นชุดสั่งยังมีเลยอะชุดไหว้ราหูแบบจิ๋วถ้าเป็นเมื่อก่อนจะต้องหาเองนะพี่กวง
ถูกถูก จริง ใช่ต้องไปไล่ซื้อสีดำสีอะไร
โอ้โห อะไรที่เป็นสีดำที่เรานึกออกกันบ้างดีกว่าคุณผู้ฟัง
ใช่
บางคนบอกว่าไม่ได้ไหว้แต่ถ้ามีโอกาสก็จะไปไหว้วัดตามปกติไม่ได้ยึดว่าราหูจะย้ายตอนไหนนะคะหลายคนนะคะสำหรับคุณผู้ฟังค่อนข้างไปทางไม่ได้ไหว้โอ้โหไม่น่าเชื่อว่า ออกคนฟังช่วงเราอาจจะไม่ค่อยมูนะพี่กวงนะ
จริงครับ
ก็เลยไม่มีใครค่อยไหว้สักเท่าไหร่แต่คุณรู้ไหมคะถ้าจะต้องหาของดำให้คุณนึกเล่นๆตอนเนี้ย ไม่ไหว้ไม่เป็นไร
อืม
ถ้านึกของดำเท่าที่คุณนึกออกยังไม่เฉลยนะ
อืม
คุณเตรียมอะไรได้บ้างเอาใกล้ๆตัว
อืม
แหมตอบเบียร์ดำ
EFM Shock News.
พระเอกดังรับแล้ว เพราะมีดไม่คม
EFM Shock News.